สวัสดีค่ะ นี่คือข่าวสั้นจากหลงมามองบน มันคือการเมืองที่ต่อสู้กันตลอดเวลาในโลกแห่งการสื่อสาร และดูเหมือนพรรคที่จะทำได้ดีกว่าทุกพรรคไม่ว่าจะเป็นในรัฐสภา หรือแม้แต่เวทีนอกสภาที่ลามไหลไปทั่ว โดยไม่จำเป็นต้องใช้ระเบียบโลกเก่า นั่นคือการขอสัมปทานจากช่องทีวี หรือจัดอีเวนต์โดย organizer ในรูปแบบต่างๆ เพื่อโปรโมตตัวเอง กลยุทธ์ที่ถูกที่สุด แต่กลยุทธ์ที่ถูกที่สุดของพรรคประชาชน โดยหลังบ้านของพวกเขา นั่นคือการเอาตัวพ่อตัวแม่ของพรรคมาเล่นเป็นมีมต่างๆ ตามแต่สถานการณ์จะพาไป เช่นกรณียุทธการโรยเกลือ ภาพการ์ตูนของวิโรจน์ ลักขณาอดิศรคู่กับนายกแพทองธาร ก่อให้เกิดภาพจดจำและไม่ปิดกั้นสาธารณะที่จะปล่อยให้นักโซเชียลทั้งหลายเอามีมเหล่านี้ไปต่อยอดในสื่อพลเมืองของตนเอง นอกเหนือจากที่จะปั้นให้แกนนำแต่ละคนสามารถสร้างคาแรคเตอร์ใหม่ๆ การฝึกหัดตนเองเพื่อจะสื่อสารสาธารณะแม้กระทั่งในสิ่งที่ตนไม่เจนจัด อาทิการร้องเพลง เหล่านี้ต้องถูกปลูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ล้อไปกับสังคมยุคใหม่ภายใต้อิทธิพลของโซเชียลมีเดียอันมีส่วนนำพาในโลกสื่อสารปัจจุบัน แต่ที่น่าประหลาดใจล่าสุดสำหรับหลงมามองบนนั่นก็คือ การทำคลิป AI ล้อเลียนตนเองของสสไอซ์รัชนก เพื่อตอบคำถามหัวข้อหนักๆ ให้กลายเป็นเบาแต่เข้าเรื่องตรงเป้าทุกประเด็น นับเป็นกลยุทธ์หลังบ้านของพรรคนี้ที่น่าสนใจ กระนั้นเพื่อให้ครอบคลุมกลุ่มออเดียนหรือผู้ติดตามซึ่งอาจจะมีหลากหลาย และตกน้ำไปกับหัวข้อบางเรื่อง ล่าสุดหลังบ้านพรรคส้มก็ออกสตอรี่บอร์ดการ์ตูนล้อไปกับสคริปต์เสมือนเป็นละครสั้น โยงประเด็นที่พรรคตนถูกรุมโทรมเรื่องจงใจละเว้นไม่ตรวจสอบการฮั้วสวของพรรคสีน้ำเงินที่กลายเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านขณะนี้ เรียกว่าใช้กลยุทธ์ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Hard Talk หรือ Smile Talk ข้อที่น่าสังเกตคือ ความตั้งใจที่จะหยิบยกเอาประเด็นทุกรูปแบบเหล่านี้มาคลี่กระจาย เพื่อไปสู่การสื่อสารต่อมวลชน เพื่อตอบสนองต่อนโยบายของพรรค ขณะเดียวกันก็สร้างแรงจูงใจ อันเป็นวิถี New Normal ของการบริโภคสื่อยุคนี้ ซึ่งดูเหมือนพรรคส้มจะทำได้ดี ทิ้งคู่แข่งไปหลายขุม แดงเหลืองน้ำเงินฟ้า อย่าให้เต่าเรียกพ่อนะ